สวัสดีครับการทดลองชุดนี้นะครับเป็นการทดลองเกี่ยวกับหม้อแปลงไฟฟ้าหม้อแปลงไฟฟ้าเนี่ยเราอาศัยหลักการทำงานนะครับของแรงดันเหนี่ยวนำซึ่งเกิดจากสนามแม่เหล็กนะครับอุปกรณ์ชุดนี้นะครับในด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นหม้อเราก็จะมีหม้อแปลงไฟฟ้าที่ใช้จริงๆนะครับก็จะต่อกับแรงดันไฟฟ้าไฟบ้าน220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์นะครับเป็นไฟฟ้ากระแสสลับการใช้หม้อแปลงตัวนี้ก็เพื่อลดแรงดันให้ไม่เป็นอันตรายนะครับกับผู้ทดลองนะครับ เราจะเห็นได้ว่าในแท่นตรงนี้นะครับก็จะมีแกนเหล็กอยู่นะครับแกนเหล็กตัวนี้ก็จะเป็นตัวซึ่งเป็นทางเดินของสนามแม่เหล็กนะครับหม้อแปลงไฟฟ้าเบื้องต้นนะครับเราก็จะนำเอาขดลวดนะครับนี่ก็เป็นขดลวด ทองแดงอาบน้ำยานะครับหุ้มฉนวนอยู่นะครับแล้วก็พันรอบแกนพลาสติกนะครับทำรอบแกนพลาสติกนะฮะเพื่อให้เห็นชัดเจนนะครับเราก็นำสวมเข้าไป นะครับด้านข้างหนึ่งนะครับของ แกนเหล็กนะครับแล้วเราก็ ต่อสายไฟเข้าไป นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราป้อนไฟฟ้าเข้าไปนะครับก็จะมีกระแสไฟฟ้าสลับไหลเข้าไปในขดลวดและก็จะสร้างสนามแม่เหล็กขึ้น นะครับในส่วนทางด้านขาออกนะครับเราก็ใช้ขดลวดแบบเดียวกันนะครับในกรณีนี้เนี่ยเป็นขดลวดพันอยู่รอบแกนพลาสติกเหมือนเดิมแต่ขดลวดนี้นะครับเรามีจำนวนรอบเท่ากับ 1,200 รอบนะครับ เพราะอัตราส่วนของจำนวนรอบนะครับของด้านปฐมภูมินะครับคือด้านซ้ายมือกับด้านขวามือนี่นะครับก็จะเป็นอัตราส่วน600รอบต่อ 1,200 รอบ แล้วเราก็จะต่อเข้ากับทางด้านขวามือนะครับ เพื่อให้สนามแม่เหล็กนะครับสามารถเดินทางได้ดีขึ้นนะครับเราก็จะใช้วงจรแม่เหล็กนะครับก็คือเป็นแกนเหล็กอีกชิ้นหนึ่ง นะครับมาต่อนะฮะแล้วเราก็ขันน็อตยึดเอาไว้ นะครับยึดให้แน่นนะครับเพื่อไม่ให้สั่นนะฮะ เพราะฉะนั้นวงนี้ก็จะเป็นวงจรซึ่งสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ในทางด้านปฐมภูมินะครับคือด้านที่เราป้อนไฟฟ้าเข้าไปเนี่ยเราก็จะมี มิเตอร์วัดแรงดันนะครับหรือเรียกว่าโวลต์มิเตอร์นะครับ มาตราของมันนะครับก็อยู่ระหว่าง0ถึง50โวลต์นะฮะ ทางด้านขาออกนะครับก็จะมีโวลต์มิเตอร์เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น0ถึง50โวลต์เช่นเดียวกันและเราก็ยังมีหลอดไฟนะครับซึ่งหลอดไฟนี้ก็จะติดขึ้นนะครับถ้ามีแรงดันสูงถึงประมาณ100โวลต์นะครับ ในการ แสดงปรากฏการณ์นะครับเราก็จะ ป้อนไฟฟ้าเข้าไปนะครับ สังเกตดูนะครับว่าขณะนี้ผมป้อนไฟฟ้าเข้าไปแล้วแต่ผมยังไม่ได้ปรับแรงดันนะครับผมจะปรับแรงดันขึ้นทางด้านขาเข้า นะครับเช่นผมปรับแรงดันไปที่10โวลต์ นะครับนี่แรงดัน 10 โวลต์นะครับ ทางด้านขาออกนะครับก็จะเห็นว่าแรงดันที่เกิดได้มาเนี่ยก็จะมีค่าอยู่ประมาณ 20 โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นอัตราส่วนก็จะเป็น1 ต่อ 2นะฮะซึ่งถ้าเทียบกับจำนวนรอบนะครับที่ของขดลวดก็จะเป็น600 ต่อ 1,200 ก็1 ต่อ 2 เช่นเดียวกัน ดังนั้นนะครับถ้าผมเพิ่มขึ้นไปเป็น 15 โวลต์ นะครับเราก็จะได้นะครับทางด้านนี้ก็เป็นประมาณ 15 โวลต์นะครับทางด้านนี้ก็จะเป็นประมาณ 30 โวลต์นะครับ หรือถ้าผมเพิ่มไปที่ 20 โวลต์ นะครับ ด้านนี้เป็น 20 โวลต์นะครับทางนี้ก็จะเป็นประมาณ 40 โวลต์ สูงสุดนะครับของทางด้านขวามือ ก็คือ 50 นะครับ ก็ตรงกับแรงดันทางฝั่งนี้นะฮะทางด้านขาเข้าประมาณ 25 โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นจากการทดลองนี้นะครับก็จะแสดงให้เห็นได้ว่า หม้อแปลงไฟฟ้านะครับอัตราส่วนของแรงดันนะฮะ จะเป็นไปตามอัตราส่วนของจำนวนรอบนะครับในกรณีเช่นอัตราส่วนของจำนวนรอบเป็น1 ต่อ 2 อัตราส่วนของแรงดันก็จะเป็น1 ต่อ 2นะครับ เพื่อจะเป็นการแสดงให้เห็นนะครับว่าเราสามารถเพิ่มแรงดันไปได้อีกแต่เนื่องจากโวลต์มิเตอร์ตัวนี้เนี่ย ไปที่สเกลสูงสุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะถอดมิเตอร์ออก นะครับ จากนั้นผมก็จะเพิ่มแรงดันขึ้นไปอีกนะครับโปรดสังเกตที่หลอดไฟนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น 30 นะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นประมาณ 60 นะครับ 40 50 ก็จะเห็นได้ว่าหลอดไฟทางด้านนั้นก็จะติดสว่างขึ้นนะครับก็เป็นการถ่ายเทพลังงานจากทางด้าน primary นะครับหรือปฐมภูมิไปสู่ secondary นะครับสรุปนะครับ การทดลองชุดนี้ก็แสดงให้เห็นว่า เราสามารถใช้หลักการของแรงดันเหนี่ยวนำนะครับเนื่องจากสนามแม่เหล็ก มาใช้ประโยชน์เป็นอุปกรณ์ซึ่งใช้แปลงผันแรงดันไฟฟ้านะครับโดยที่อัตราส่วนของแรงดันที่เปลี่ยนแปลงนะครับก็จะไปประมาณนะครับเท่ากับอัตราส่วนของจำนวนรอบของขดลวดทั้งสองสวัสดีครับ